อันยองมาแล้ว มาแล้ว กราบสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง อีหล่าน้อยป๋อมแปม และอีหล่าน้อยฟ้าใสเช่นเคยนะครับผม <laughs> เหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรมาพูด ก็คือว่าอยากจะมาให้ดูเหมือนหน้าปกคลิปเลยว่า น้องฟ้าใสมีหนาว จะหนาวจากบุคคลท่านนี้นะครับเด้อ ดูบุคคลท่านนี้นะครับเด้อ อยากให้ดู อยากให้ฟังเสียงว่าทำไมน้องฟ้าใสมีหนาว ถ้าเกิดคนคนนี้มีโอกาสเข้ามาในองค์กรนะครับเด้อ ผมอยากให้ทุกคนลองฟังเสียงดูว่าเสียงนี้คือเสียงใคร แล้วคนที่ร้องเป็นใครนะครับเด้อ ขออนุญาตคลิปจากช่องของพ่อนันทพงศ์ด้วยนะครับเด้อ ขออนุญาตจากคลิปนี้นะครับเด้อ ผมอยากให้หลายๆ คนได้ดูแล้วก็ได้วิจารณ์ด้วยนะครับเด้อ ติชมได้นะครับเด้อว่าเสียงนี้กับบุคคลท่านนี้ทำให้น้องฟ้าใสมีหนาวจริงหรือไม่นะครับเด้อ ไปฟังกันเลย <laughs>
น้องนี่มักแต่อ้ายหลายคักดอกอีหลี สำลีลาวดีนาง มักเรวตานั้น ไทยสวรรค์ชั้นฟ้าขออาสาปีนป่าย ขอให้ได้คู่อ้าย ใจน้องบ่หวั่นกลัว หัวใจทั้งสี่ห้องของนางมอบให้พี่ ตราบจนชั่วชีวิต ร้อยพันปีขอร่วมอ้าย ชายคนฮู้บ่เปลี่ยนแปลง ดอกพี่เอ๋ย
สวัสดีครับ
นั่นแหละครับ เป็นยังไงบ้าง น้องฟ้าใสมีหนาวจริงหรือเปล่า จริงหรือไม่ ใช่หรือมั่วนะครับ <laughs> นี่คือเป็นครูบาของน้องฟ้าใสคนแรกเลยนะครับเนี่ย คนแรกที่เป็นครูสอนน้องฟ้าใสนะครับเนี่ย น้องฟ้าใสเป็นครูพักลักจำพ่อกับแม่เป็นศิลปินนะครับเนี่ย น้องฟ้าใสคือมีต้นทุนที่สูงมาก ต้นทุนของเพิ่นมีสูงมาก คือว่าพ่อก็เป็นศิลปิน แม่ก็เป็นศิลปิน ทุกคนคือเป็นศิลปิน แล้วก็เป็นครูบาอาจารย์พร้อมที่จะช่วยสนับสนุนและก็ส่งเสริม แล้วก็เป็น คนฝึกสอนฝึกร้องให้น้องฟ้าใสนี่ครับ เกิดน้องฟ้าใสคิดดีทำดี หรือพยายามเรียนรู้กับแม่ปาน ผมว่าน้องฟ้าใสได้ไปได้ไกลแน่นอนนะครับเด้อ ไม่ได้เกี่ยวกับค่ารถนะ <laughs> ไม่ได้เกี่ยวกับค่ารถนะครับเด้อ ผมก็เลยอยากเอาหยิบน้องฟ้าใสขึ้นมาพูดนะครับเด้อ กับเพลงที่น้องเอาไปร้องนะครับเด้อ เราจะได้ดูตอนท้ายคลิปของผมนะครับเด้อ เพลงที่ร้องของเพลงของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง น้องเขาไม่ได้อัดเสียงไม่ได้อะไรนะครับ แค่เป็นการไลฟ์สด ผมขออนุญาตตัดคลิปของน้องฟ้าใส ลองไปดูท้ายคลิปได้นะครับเด้อ ถ้าเกิดใครฟ้าวนะครับ ถ้ายังไม่ฟ้าว ผมจะมาพูดง่ายๆ แบบอธิบายแบบง่ายๆ แบบละเอียดคัดก่อน คือน้องฟ้าใสเขาเป็นคนที่มีความตั้งใจ เป็นคนที่มีของและมีความสามารถนะครับเด้อ น้องเป็นบุคคลหนึ่งที่พวกเราหลายๆ คนให้ความสำคัญ และก็พร้อมที่จะผลักดันช่วยกันนะครับเด้อ พร้อมที่จะผลักดันน้องฟ้าใสคนนี้ บ่ว่าจะเป็นนิวเจนหลายๆ คนนะครับเด้อ หลายๆ คนทุกคนเนี่ยพร้อมที่จะผลักดันอยู่แล้ว แต่เราจะมาพูดถึงน้องฟ้าใสเป็นคนแรกก่อน คือน้องฟ้าใสมีศักยภาพมากพอที่ทำให้หลายๆ คน พ่อๆ แม่ๆ ของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง คนที่คอยเป็นกำลังใจให้พี่อุ๋งอิ๋งเขานี่ ผมเชื่อว่าหลายๆ คนเปิดใจให้น้องฟ้าใสมามากแล้ว แล้วก็เยอะมากด้วยนะครับ ส่วนตัวผมกับอีกทีมงานที่ผมรู้จักกับผมนะ คือผมพยายามที่จะช่วย แล้วก็พยายามที่จะพูดถึงน้องฟ้าใสให้มันเยอะขึ้น เพื่อที่จะให้น้องฟ้าใสติดกระแสให้ได้นะครับเด้อ เราช่วยอะไรน้องมากไม่ได้ คือเราไม่ใช่ผู้บริหารนะครับเด้อ ทุกอย่างเป็นการตัดสินใจของผู้บริหารของเขา แต่เราเป็นแค่คนนอกเป็น FC เราทำได้แค่เอาคลิปน้องมาลง พูดถึงน้องบ่อยๆ นี่คือการสร้างตัวตนอีกช่องทางหนึ่งนะครับเด้อ สำหรับคนที่ติดตามศิลปินนะครับเด้อ ส่วนตัวน้องนั้น ผมพยายามกับคุยกับพ่อเพิ่นให้พยายามลงคลิปเยอะๆ พยายามไลฟ์สดบ่อยๆ ให้น้องเขามีตัวตน นี่คือการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ เหมือนที่บอสโจ ยมนินทร์พูดไว้นะครับเด้อ เหมือนตรงนี้เลยครับเด้อ เหมือนที่บอสโพสต์ไว้ นี่คือการสร้างตัวตนให้ตัวเองอยู่ในสื่อออนไลน์ให้เยอะที่สุด แล้วก็มากที่สุด ขยันโพสต์ ขยันทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนที่บอสมา เพราะบอสเติบโตมาจากโลกออนไลน์เหมือนกัน เพิ่นก็อยากให้เด็กที่เพิ่นดูแลอยู่เติบโตบนโลกออนไลน์เหมือนกันนะครับเด้อ ต้องทำแบบที่เพิ่นเว้าเลยนะครับเด้อ น้องฟ้าใสเป็นคนที่ตั้งใจ แต่ตอนเนี้ยคือน้องยังเป็นเด็ก อายุแค่ 15 16 เอง ก็ยังติดเล่นติดอะไรอยู่ แต่เราก็ไม่ได้บังคับอะไรมากมาย แต่พยายามแค่พูดแค่คุยแล้วให้น้องพยายามลงคลิป จะได้พ่อๆ แม่ๆ จะได้เห็นนะครับเด้อ ฝากขอบคุณทุกคนที่ช่วยผลักดันอีหล่าฟ้าใส ขอบคุณหลายๆ คน ฐาน FC อีหล่าอุ๋งอิ๋ง ฐาน FC องค์กรสาวน้อยที่ช่วยผลักดันและช่วยสนับสนุนพูดในสิ่งที่ดีๆ ของน้องฟ้าใสนะครับเด้อ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับเด้อ ขาดไม่ได้คือองค์กรสาวน้อยคือบอสโจ ยมนินทร์ที่ช่วยผลักดันศิลปินทุกคน ที่คอยซัพพอร์ตหรือคอยช่วยผลักดัน คอยเป็นกระบอกเสียงให้ศิลปินแต่ละคน คนใดคนหนึ่งทำเองไม่ได้ นอกจากจะให้คนหลายๆ คนช่วยกัน แล้วตัวศิลปินต้องผลักดันตัวเองด้วย บ่ว่าจะเป็นนิวเจนแต่ละคนนะครับเด้อ ส่วนตัวน้องฟ้าใสเราช่วยผลักดันแบบนี้อยู่เนืองๆ นะครับเด้อ เราทำอะไรมากไม่ได้ เราเฮ็ดหยังมากเกินนี้ไม่ได้หรอก เราแค่สนับสนุนนะครับ เราฝากติดตาม ฝากดูแล แล้วฝากผลงานน้องฟ้าใสไว้ด้วยนะครับเด้อ น้องเป็นเด็กที่คิดดีทำดีนะครับเด้อ น้องเป็นคนซื่อๆ ใสๆ ครับ คิดอะไรก็พูดไปแบบนั้นนะครับเด้อ ถ้าเกิดน้องทำอะไรผิดพลาดไปก็ขอให้พ่อๆ แม่ๆ เป็น FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยคอยตักเตือนได้นะครับเด้อ ตักเตือนได้พูดได้เลย ตักเตือนได้ คอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้ หรือจะพูดส่วนตัวกับพ่อของเพิ่นก็ได้เด้อ พร้อมที่จะไปปรับปรุงและพัฒนาตัวเองแน่นอน บ่มีอิดออด บ่มีแซะ บ่มีอะไรทั้งสิ้น คือยอมรับในการตักเตือนนะครับเด้อ ส่วนน้องฟ้าใส เราอยากให้ไปดูว่าคลิปที่น้องได้ทำการร้อง ทำการฝึกทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการร้อง การรำ ผมอยากให้ไปดูคลิปนี้ว่าน้องฟ้าใสถึงจะทำไม่ดีพอ แต่ก็น้องเขาก็พยายามนะครับเด้อ ฝากผลงานน้องฟ้าใสด้วยนะครับผม ลองไปฟังดูนะครับผม
ทำพี่ย้อน สร้างมาตอนไหลมาพี่แน่ สร้างมาตอนไหลมาพี่แน่ เห็นแต่ไฟแลแม่เบิ่งจังลม หัวดอกอมนอกสิจมมันเสียงมาผู้เมียงมองบัก หากคนคือน้อง สาวจังแม่มาเด้อคุณพี่ สาวจังได้ละมาเด้อคุณพี่ น้องบ่ตีน้องนาจะได้เจ้าข้างหน้า เรือลูกนางกำลังพักให้เดิน เรือลูกนางกำลังพักให้เดิน สาวจังหน่อยลำเอิญเอิ้นหาแฟนซ้อน ยังอ่อนความฮักหลายๆ ไปสาวขึ้นในใจบ่ทันมีหอย บ่มีคนอุ้มคนอ้อย จะกอดไอ้ใจเสมออ้อยกะกอ จะกอดไอ้ใจเสมออ้อยกะกอ ย่านพ่อย่านแม่เพิ่นด่า หัวใจอีหล่ายังมองยังแม่ สองแก้มยังเป็นแดงๆ หัวใจยังแดงสีบ่มาชมพู หัวใจยังแดงสีบ่มาชมพู ยืนคอยสู้แฟนสู้ยังห่าง ยืนคอยสู้แฟนสู้ยังห่าง หัวใจยังเอาห่าง ลุกต้องไปตี ถ้าตาพี่ผู้บ่ทันเคยเห็นจักสิเป็นคนไหนสื่อแฟนของน้อง จำจงได้เป็นพ่อแอนแฟนเบิ่ง จำจงไว้เป็นพ่อแอนแฟนเบิ่ง ก็ยังใจตั้งเลิงยามถึงบ่นอน แก้วขอ